ผลกระทบจากสารเคมีรั่วไหล มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง หายใจลำบาก คลื่นไส้อาเจียน ผิวหนังอักเสบ มีอากาศปนเปื้อน น้ำและดินปนเปื้อน ทำลายระบบนิเวศ สัตว์น้ำตาย ขอบคุณค่ะ
วิธีการจัดเก็บสารเคมีนะครับ สารไวไฟ เก็บในพื้นที่เย็น อากาศถ่ายเทสะดวก ห่างจากแหล่งความร้อนหรือประกายไฟ สารกัดกร่อน ควรเก็บในภาชนะที่ทนต่อการกัดกร่อน หลีกเลี่ยงการเก็บใกล้สารไวไฟหรือสารออกซิไดซ์ สารพิษ ควรเก็บในภาชนะที่ปิดสนิทและมีสัญลักษณ์เตือน เก็บห่างจากบุคคลทั่วไปที่เข้าถึงได้ง่าย สารระเบิด ต้องเก็บในพื้นที่เย็นและปราศจากการสั่นสะเทือนรุนแรง เก็บห่างจากสารเคมีที่ทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรง
การปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าตา เมื่อสารเคมีเข้าตา ควรล้างน้ำทันทีด้วยน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้งที่จุดล้างตาฉุกเฉิน หรืออุปกรณ์ล้างตาฉุกเฉินที่เตรียมไว้ โดยพยายามกลอกตาเพื่อให้สารเคมีออกมาให้มากที่สุด และรีบพบแพทย์โดยด่วน
สารเคมีอันตรายใกล้ตัว หนึ่ง ไฟไหม้ เป็นอุบัติเหตุที่มักเกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือ ไม่ใช้หรือไม่ปล่อยให้มีเปลวไฟในห้องปฏิบัติการ สอง การระเบิด มักเกิดจากการต้มสารเคมีหรือปฏิกิริยาใดใดในภาชนะที่เป็นระบบปิดมิดชิด สาม ผิวหนังไหม้เกรียม สาเหตุเกิดจากสารเคมีหกรดตามร่างกาย สี่ แก้วบาด ที่มักเกิดบ่อยที่สุดในระหว่างการใช้งานเครื่องแก้วและเทอร์โมมิเตอร์
การปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าปาก โดยการสำรวจผู้ป่วยว่ายังหายใจและมีสติหรือไม่ หากไม่หายใจต้องทำการกู้ชีพด้วยการปั๊มหัวใจเบื้องต้น โดยการทำ ซี พี อาร์ หากผู้ป่วยหมดสติแต่หายใจอยู่ให้จัดท่าผู้ป่วยนอนในท่าคว่ำกึ่งตะแคงข้าง พยายามอย่าให้ผู้ป่วยอาเจียน เพราะสารเคมีที่เข้าไปอาจทำให้ทางเดินอาหารเกิดการระคายเคือง หากผู้ป่วยยังมีสติและโต้ตอบได้ ให้ผู้ป่วยทำการล้างปากและกลั้วคอเท่านั้น แล้วนำส่งโรงพยาบาลทันที และนำฉลากสารเคมีไปเพื่อแจ้งต่อแพทย์
การป้องกันตัวเองระหว่างเกิดเหตุการณ์ หนึ่ง หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ หากอยู่ในพื้นที่ใกล้โรงงานหรือจุดเกิดเหตุ ให้ออกห่างจากพื้นที่ทันทีและไปยังจุดที่มีอากาศบริสุทธิ์ สอง ปิดช่องทางอากาศ หากอยู่ในอาคารให้ปิดประตูหน้าต่างและระบบระบายอากาศทุกชนิด ให้ใช้ผ้าชุบน้ำหรือหน้ากากกรองฝุ่น เพื่อป้องกันการสูดดมสารเคมี
ครับสำหรับสาเหตุที่เกิดการรั่วไหลของโรงงานเคมีนะครับ การรั่วไหลมีหลายสาเหตุเช่น การเติมสารเคมีผิดถัง หรือว่าปิดวาล์วไม่สนิท การบำรุงรักษาไม่ถูกต้องทำให้อุปกรณ์เสื่อมสภาพ ความล้มเหลวของอุปกรณ์ เช่น ท่อแตก หรือว่ามีการรั่วซึมนะครับ หรือการออกแบบที่ไม่เหมาะสม ออกแบบถังเก็บหรือท่อส่งที่ไม่สามารถรับแรงดันหรือทนอุณหภูมิที่เหมาะสมได้ ไม่มีระบบรองรับการรั่วไหล ซึ่งทำให้เกิดการรั่วไหลและการผสมกันของสารเคมี จึงทำให้โรงงานรั่วไหลและอาจเกิดการระเบิดได้